โรงเรียนวัดเจ็ดริ้ว ภูมิใจเสนอ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ แชร์โรงเรียน ดิฉันนางสาวเทียนฤทัยทองใบอ่อน คุณครูโรงเรียนวัดเจ็ดริ้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดเจ็ดริ้ว สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 เรามาดูกันว่าการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดเจ็ดริ้วทำอะไรกันบ้างคะ ไปกันเลยค่ะ คุณครูเวรของเราก็ยังปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมค่ะ
ในช่วงเช้านำธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา หลังจากนั้นพวกเราช่วยกันทำความสะอาดบริเวณรอบๆโรงเรียน เพื่อให้โรงเรียนของพวกเราสะอาดและน่าอยู่ค่ะ รวมไปถึงการดูแลรดน้ำต้นไม้บริเวณรอบๆโรงเรียน
ตอนนี้ดิฉันมาอยู่ที่หน้าห้องผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเจ็ดริ้วค่ะ ไปดูว่าท่านทำอะไรกันนะคะ
นางสาวสมมาตรเกาเล็ก ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเจ็ดริ้ว สาครกิจโกศล ท่านยังคงมาปฏิบัติราชการตามปกติ โดยยึดหลัก New Normal เว้นระยะห่างทางสังคม นายสายชนชื่นพิรม รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเจ็ดริ้ว สาครกิจโกศล ท่านก็ยังมาปฏิบัติราชการตามปกติ และคอยติดตามงานการสร้างบ้านพักครู ด้านครูผู้สอนได้จัดทำเอกสาร ใบงาน ใบกิจกรรม ใบคำสั่ง และสื่อต่างๆ รวมถึงตรวจใบงานของนักเรียน ที่ส่งมาในแต่ละช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียนหรือผ่านสื่อออนไลน์
ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดเจ็ดริ้ว เป็นรูปแบบผสมผสาน เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าแต่ละช่วงชั้นเขาทำอะไรกันบ้าง ไปกันเลย
จากการแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยสบค จังหวัดสมุทรสาคร พบผู้ติดเชื้อมากกว่า 500 ราย ตามคำสั่งจังหวัดสมุทรสาคร เรื่องมาตรการการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ฉบับที่ 22 สั่งปิดสถานศึกษาระหว่างวันที่ 21 ธันวาคม ถึงวันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2564 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร แจ้งปิดสถานศึกษาตามคำสั่งจังหวัดสมุทรสาคร แต่ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดที่รุนแรงในหลายพื้นที่ในประเทศไทย กระทรวงศึกษาธิการจึงประกาศให้สถานศึกษา 28 จังหวัด ปิดสถานศึกษาด้วยเหตุพิเศษ ดังนั้นผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนวัดเจ็ดริ้ว จึงประชุมหาแนวทางในการจัดการเรียนการสอนของแต่ระดับชั้น ให้ไปเป็นในทิศทางเดียวกันอย่างมีประสิทธิภาพ ในระดับชั้นประถมวัยจัดทำรูปเล่มแบบฝึก พร้อมสื่อประกอบ นัดรับเล่มใบงาน ติดตามการทำงานของเด็กๆ ผ่านช่องทางไลน์กลุ่มผู้ปกครองอย่างต่อเนื่อง
พร้อมแล้วไปเรียนกันเราจะเรียนการอ่านออกเสียงพยัญชนะ วิธีการอ่านนะคะ เด็กๆดูและเด็กๆก็อ่าน
ในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น คุณครูประจำชั้น จัดทำใบงาน ใบกิจกรรม พร้อมมอบหนังสือแบบฝึกหัด นัดหมายผู้ปกครองรับงาน ติดตามงานผ่านช่องทางไลน์กลุ่มของผู้ปกครองอย่างเป็นระยะระยะ ในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย คุณครูแต่ละรายวิชา จัดทำใบงาน สมุดกิจกรรม สื่อ คลิปวิดีโอต่างๆ ส่งมอบครูประจำชั้น นัดหมายผู้ปกครองรับงาน พร้อมติดตามอย่างต่อเนื่อง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น คุณครูแต่ละรายวิชา จัดทำใบงาน ใบกิจกรรม นัดหมายนักเรียนหรือผู้ปกครอง รับงาน หรือเฟซบุ๊กกลุ่มของชั้นเรียน สำหรับสื่อการเรียนรู้หรือคลิปวิดีโอต่างๆ ส่งผ่านไลน์กลุ่มผู้ปกครองนักเรียน นัดหมายนักเรียนพร้อมติดตามงานผ่านช่องทางไลน์และเฟซบุ๊ก
ไม่ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จะเป็นอย่างไร การศึกษาไทยจะต้องดำเนินการต่อไป วันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อยากจะฝากอะไรถึงโรงเรียนไหมคะ
ก็อยากจะให้โรงเรียนเปิดเร็วๆอยากให้โรคหายเร็วๆค่ะอยากให้เด็กๆกลับไปเรียนกันเพราะว่าเด็กๆก็อยากกลับไปเรียนในห้องเรียนกับคุณครูมากกว่าเรียนกับแม่
สวัสดีค่ะเด็กๆ ทำอะไรกันอยู่คะ อยากให้โรงเรียนเปิดเรียนหรือยัง?